ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหยอดเอาเหรียญนี้นะคะ สะสมนะคะ ไว้เป็นที่ระลึก แต่ก่อนสองยูโรตอนนี้ขึ้นสามยูโรนะคะ หรือว่าจะเอาเป็นแบงก์ก็ได้ นี่นะคะ เราแลกเหรียญได้แล้วนะคะทุกคน มันขึ้นราคาจ้า ไม่เหมือนกันนะคะ คือที่นี่นะคะ เวลาเรามาที่เมืองเก่าๆเขาก็จะเล่าประวัติศาสตร์ให้เราฟังว่าการเป็นมายังไงบ้าง เราก็ฟังไม่ออกนะคะ คุณพ่อบ้านนางก็แปลให้เราอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ ถ้าบางทีเราจำไม่ได้ว่าเรามาตรงไหนบ้างเราก็จะแลกเหรียญ มันจะเป็นหินแบบเยอะมาก ไม่รู้ว่ากี่หมื่นกี่แสนก้อนนะคะ ที่ตั้งไว้ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ กับใบหน้าที่แห้งกร้าน ครับก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาที่ carnac นะคะ คือจะเป็นแบบว่าหินเยอะมากที่นี่ เป็นแบบหมื่นๆแสนๆก้อนเลยนะคะ แต่เรามาบ่อยแล้ว แต่ว่าวันนี้เราจะพาลูกๆมาเที่ยวนะคะ เพราะว่านางได้มาเที่ยวฝรั่งเศส แล้วก็ต้องพาเที่ยวแบบที่เราพาไปได้ ที่มีเวลาที่จะพอพาไปได้ พามาดูหินนะคะ เรามาหลายรอบแล้ว วันนี้ พาคนมาเที่ยวนะจ๊ะ เริ่มหนาว หนาวไหม หนาวมาก เดี๋ยวเราจะเริ่ม เริ่มเดินไปฝั่งโน้น คือมันยาวไปถึงนู้นเลยนะ นี่นะคะทุกคนสวยงาม เดินมาตั้งแต่ทางนู้นนะ เพราะ พาชมหินนะคะ คือเยอะมาก คือที่นี่ก็จะมีแบบว่าผู้สูงอายุเขามาเที่ยวกันนะคะ รถราง มีคนมาท่องเที่ยวเยอะ จะเป็นแบบฝรั่งแบบจริงๆเยอะ วัยเกษียณนะคะ มาอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันค่ะ หนาวมาก ทุกวันนี้หนาวมากค่ะทุกคน นางหิวน้ำ นี่ดีนะคะ พอเราจะข้ามถนนอะ เราแค่หยุดอะ เขาก็จะจอดให้แต่ไกลเลยค่ะ ไป เมื่อวานเราไปที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ มีแต่เกลือ อันนี้ก็มีแต่หิน มันมีทะเลแบบที่มีหิน แล้วก็ทะเลที่มีแต่ทรายก็มี มีแต่ดินนุ่มก็มีนะคะ นี่จ้า ต้องเดินดีๆนะคะ เดี๋ยวเหยียบขี้หมา Bonjour. Bonjour, comment allez-vous? ไม่ให้ขึ้นแล้วนะ แต่ก่อนเราขึ้น คือ
แล้วแบบ ลวก
เป็นไงคะ กี้ลี่
แม่มดไง พ่อแม่มดอะ โควิกิ้ง ไม่คือหนาวแล้วแบบ
ตอนนี้แกมันไปตรงนู้นมีแกะมีอะไร
เขาไม่ให้
park ที่นี่ก็จะมี park ให้เรานั่งเล่นนะ ห่อกับข้าวอะไรมานั่งกินชิวๆ ฟังเสียงนกเสียงกากระรอก ขี้มงขี้หมาก็เหยียบไป <laughs> ประวัติศาสตร์นี่ก็คือ หมื่นหมื่นปีพันปีมั้ง อาจจะใช่ นี่เขาก็ฟังประวัติกันนะ ชมยาวๆเลยนะจ๊ะ ฝั่งนี้เป็นดอกไม้งามๆ
ไฟฟ้า ไหนไฟฟ้า ลวดอะ
ไหน อ๋อ เขาไม่ให้คนลงละ เขาไม่ให้คนปีนแล้วไง
น้องแต่ยังจะแบบลวก
โกกผมเพื่อมาฝรั่งเศสนะคะทุกคน
ๆเผลอๆอะ
คือนางก็จะกอดหินแล้วก็ พูดสิ่งดีๆให้คนขึ้นไปบนสวรรค์นะคะ นี่นะคะ
ส่งให้เขาได้
ถ่ายรูปด้วยกี้ พอละ
ถ่ายกับกอดก้อนหินดิ
เชอ
Aussi, j'avais pas fait gaffe.
ฮะ C'est quoi? อ๋อ ไหน โอ้ย นี่ไง แพะ ว้าว ธรรมชาติสุดๆเลยทุกคน อากาศก็ดีนะคะ ยามเช้า สิบโมงเช้า คือเรามาเที่ยวสองวันก็กลับแล้วว่า ต้องมาหน้าหนาว อุ้ยมีสองตัวนี่ อุ้ย ปาตูเซ่
Que deck.
เขาไม่ให้เดินขึ้นแล้วนะ เข้าไปไม่ได้เนาะ เข้าไปได้ไหม
Hmm Ouais.
เข้า กำลังกินหญ้าอย่างอร่อยเลยอะ เห็นเยอะ
แบบเสียงอะ
ไม่ไปไกลๆหน่อย นี่ไป
ดูดูบิลลี่ดิ เฮ้ย ไอคนที่เขาไม่ทำชอบทำอ่ะ <laughs> คนที่เขาไม่ทำนางชอบทำนะทุกคน มาถ่ายให้มา คนเบื้องหลังการถ่ายทำของนางนะคะ เพื่อให้ภาพออกมาสวย ลงทุนมาก การถ่ายทำนะคะทุกคน เพื่อให้ภาพออกมาดี
มันว่าแบบ
อุ้ยมีเยอะนี่รีบบอกว่ามีน้อยหรอ
เป็นดิสนะ ไม่นี่บอก
นูนจ้า มาอีกจ้า เพียบเลย ขยับบ้างก็ได้นะ
อืม <laughs> โอเคแล้ว
ทิ้งด้วยโย
ไป
มาเวอร์
ทุกคนเยอะมากค่ะ เราก็คิดว่ามีสองตัว เนี่ย ตรงนี้มันมีอีกสองตัวนะคะ ข้างใน อุ้ยอยากเข้าไปข้างในอ่ะ ปะ
มีแกะด้วย
เออลองไลฟ์สด
เดินเข้ามาตรงนี้ได้ปะมาถ่ายให้หน่อย
คือแกะเยอะมาก
จะกี้ออกมาดิ
กดถ่ายรูป กี้ก็เข้ามาได้ โอเคละ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แกะเยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วยนะคะทุกคน ดูดิ เต็มเลย นี่เห็นไหม <laughs> ชีวิต นี่นี่นี่ ฝูง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไปแล้วจ้า นี่ก็มีอีกนะเนี่ย เขาทำทางเดินดีมากนะที่เนี่ย ทั้งบนเขาทั้งในป่าอะไรเงี้ย เพราะว่าผู้สูงอายุมาเดินเยอะ นึกว่าหมดแล้วนะ ตรงนั้นก็มี ตรงนี้ก็มีค่ะ นึกว่าหมดมีอีกจ้า เฮ้ยตรงนี้เยอะ ตัวใหญ่
ไปไกลหน่อยแต่แบบตรงๆอืม
ว้าวว้าวเดินมาแล้วนี่
อุ้ยถ่าย
เดินมาแล้ว
ถ่ายแบบ ธรรมชาติธรรมชาติ
เอาหญ้าให้มันกินดิ กำลังกินหญ้า ตรงนู้นเยอะมากเลยทุกคน นี่แหละ สวัสดีค่ะ ดูดิเยอะมาก เราก็คิดว่ามีสองตัวนะคะ เนี่ยฝั่งนู้นก็มี ฝั่งนู้นก็มี <laughs> ฝั่งนี้อีกนะคะทุกคน นางกำลังกินหญ้าอย่างอร่อย
กลับมาแล้วค่ะทุกคน คือ ที่หายไปเพราะว่าไปถ่ายรูปตัวเองมา
จะมีคนรออยู่ในนั้นอีกเหรอ
เอาเอาดีๆมีคน มีใครอยู่บ้างอ่ะ
มันไม่มีใครอยู่หรอก
เยอะอยู่นะมันเป็นฝูงเลยอะ แต่ตัวนี้ตัวใหญ่ มาเข้ามาทุกคน ฮัลโหล มาปีนั้นยังไม่ค่อยเห็นเยอะนะ ปีนี้เยอะอยู่ เนี่ยถ้าหน้าร้อนมันจะสวย นางเดินไปแล้วจ้า เป็นครอบครัวของนาง
แกอย่ามาโป๊ะในคลิป หมาเที่ยว
อย่าไปอยู่ใกล้
เดี๋ยวมันกัดนะ
จริง เมื่อกี้มันวิ่งมาใส่เลย
นี่ใบเฟิร์น คนบ้านบ้านแต่ละหลังเขาก็จะมีหิน เราออกมาจาก ปาร์คหินนะคะ <laughs> ประวัติก็ไม่ค่อยรู้นะคะ ต้องไปดูเอาเองใน Google คือที่นี่ถ้าหน้าร้อนอ่ะ ก็จะมี
คือที่ฝรั่งเศสอะ
ต้นแอปเปิลสตรอเบอรี่เชอร์รี่
ร้านอาหาร ตอนประมาณสิบสี่ สิบสี่โมง
อืม ที่ฝรั่ง
แล้วเปิดอีกแล้วเปิดอีกสิบ
ทีปะ
ใช่
เก้า
ถ้าเขาอยากปิดก็ปิดเราต้องรอกินอ่ะ
คือบิลลี่ก็แบบรีบรีบไปหารีบไปเอาแบบ
วิลลี่เรียกเลย
รีบไป
ไม่ไม่ได้เป่าอันนั้น
หมามัว ไม่มีวันหนึ่งหมามัวแต่ถ่ายรูปอะ สรุปมาแล้วค่ะ
หมาร้อง
เก่งๆอะ
มีผู้ชายเรียกค่ะ เรียกเราเหมือนหมาเลยค่ะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเมือง อันนี้ก็เป็นเมืองที่ เอ่อ คนตกเบ็ดนะคะ ตกปลาตกเบ็ด เป็นเมืองเก่าเหมือนกัน
Kilomètres. Au rond-point, prenez la deuxième sortie sur D sept cent soixante-huit.
อันนี้ หอยแมลงภู่ ที่นี่เขาจะกินหอยแมลงภู่อบกับเฟรนช์ฟราย
ก็อยากกินอีก
หน้าร้อน